โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ เดี๋ยวจะมาทำการ เปลี่ยนกรอง แอร์กันนะครับ นะครับกรองแอร์อันนี้เป็นตัว Jazz นะครับ Jazz gk นะฮะ ซิตี้หรืออะไรก็ เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนก็เหมือนกันนะครับนี่เราไปซื้อมานะครับ กรองแอร์นะครับตัวนี้ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราก็ถอด กรองแอร์เก่าเราไปเทียบที่ร้านอะไหล่ยนต์นะฮะอะไหล่ ขายรถยนต์นะไปถามซื้อกันได้ครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเราเปิดในเก๊ะเนี่ยครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคลิปนี้เพียงแค่ว่า <coughs> ก็จะมาทำให้ดูก็คงมีท่านอื่นที่ทำกันไปแล้วนะฮะเนี่ยเปิดเก๊ะมานะฮะ เราก็ดันแค่ตรงนี้นะครับ สองฝั่งดึงอันนี้ก็ดึงเข้ามา นี่ก็ดัน เนี่ยฮะมันก็ร่วงลงมาแล้วครับ นะครับ นี่ฮะ มันก็ร่วงลงมาแล้ว นี่ฮะแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับผม นี่นะครับ อ่ะมันก็จะหลุดหน่อย โอเคนี่นะฮะ ตัว ช่องแอร์มันนะฮะ ฟิลเตอร์ที่จะต้องใส่ นะครับ ก็เนี่ยฮะมันจะมีตัวนี้เราก็กด นี่นะครับ กดดึงขึ้น สองฝั่งนะฮะเหมือนทำเหมือนกัน นะครับผม การดึงขึ้นนะฮะหลุดแล้วครับ นี่ฮะแค่นี้ นะครับฝามัน ครับ เนี่ยนะนี่ของเดิมมันก็จะมีระบุนะครับว่า ใส่ด้านนี้นะเอาด้านนี้ลงนะครับ นี่ นี่ กรองแอร์นะฮะสภาพ โอ้โห สุดยอดครับนี่ ขับทางฝุ่นทางอะไรนะฮะในลงในรถเนี่ยครับ ถ้าเรารู้สึกว่าได้กลิ่นหืนหรือว่าอะไรนะฮะนี่คือกรอง นะครับก็พยายามดูดูกันบ่อยสักสามเดือนครั้งก็ได้ครับนี่ครับ เดี๋ยวเราแกะดู กรองหนึ่งร้อยบาทนะฮะที่เราซื้อมานะครับตัวนี้ ไม่ใช่ของแท้ไม่นะครับผมก็งานเกรดพอกันนะฮะ นะครับผมแต่เพียงแต่ว่ามัน เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งเท่านั้นนะครับ นี่ครับ แต่ จุดสังเกตก็คือมันก็ไม่ได้มีอะไรมากอันนี้เขายิงกาวซิลิโคนมานะครับแต่จุดสังเกตของอันนี้มันไม่มีบอกตำแหน่งนะฮะ แต่เขาจะมีเป็นตัวเลขด้านข้าง ให้แทนนะฮะ นี่นะฮะ แต่เราจะมองว่าเป็นเลขอะไรนะครับ เลขเก้าเลขหกอันนี้ผมก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาด้านไหนอยู่ล่างด้านไหนอยู่บนนะครับ เนี่ยอันนี้กำลังดูอยู่ครับว่าจะเอาด้านด้านไหนลง แต่ส่วนมากก็ถ้าเกิดเราคิดเป็นเลขหกต้องเอาตั้งนะครับ ตั้งเลขตั้งอย่างนี้แล้วก็ยัดเข้าไป มองไปเลขเก้า นะครับ แต่สังเกตตัวหนังสือมันก็ ผมว่าน่าเป็นเลขหกนะแล้วก็ความลง เนี่ยฮะมันก็วิธีการก็ไม่ได้ยากยุ่งยากนะฮะ ก็สามเดือนดูครั้งหนึ่ง กลิ่นไม่บริสุทธิ์แล้วแล้วก็เนี่ยก็ยัดเข้าไปนะครับ เนี่ยครับก็แค่ยัดเข้าไปเฉยๆ อ่าก็จะสั่งของเดิมๆหรือว่า เอาแบบว่าศูนย์เลยก็ลองหาซื้อดูนะครับผม ในกลุ่ม หรือว่า คนที่ขายเอานะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งกลุ่มไว้ให้แก๊ส อ่ากลุ่ม จี เค Thailand นะครับผมนี่ก็ นี่ฮะก็เอาเป็นความลง ก็แค่นี้ฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ล็อกเหมือนเดิม นี่ ใส่เข้าไป นี่ อ่ะนี่ โอเคล็อกแล้วนะครับ นี่ฮะเรียบร้อย นะครับเปลี่ยนเองได้ครับ ราคาร้อยกว่าบาทนะบางที่ก็ไม่เหมือนกันร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยยี่สิบนี่ไม่เกินนี้ครับ หนึ่งร้อยร้อยยี่สิบ นะครับใช้ได้เหมือนกัน ถ้าคุณจะคิดว่าจะเน้นแท้ก็ลองหาซื้อดูครับอันนี้ถูกๆหรือสั่งหาซื้อพวก Lazada Shopee นะครับผม ก็ซื้อกันได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมมันเป็นตัวล็อกเฉยๆนะฮะ ครับ นี่โอ้ยเดี๋ยว ก็บีบเข้าไป นะฮะ อ่าเนี่ยครับ อืม ก็ดันหน่อย อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ไม่ได้ตั้งกล้องถือแล้วก็มันเกงไปด้วย นี่ครับ ก็แค่นี้ฮะแค่นี้เสร็จ นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร โอเค ยังไงก็แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับเผื่อจะมีคลิปใหม่ๆหรือว่า อะไรนะฮะนี่สภาพ กลางมาก โอเคครับเดี๋ยว สวัสดีนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ